บันทึกเทปวิดีโอครั้งนี้ หลวงปู่จะไม่ได้พูดถึงเรื่องธรรมะ แต่จะพาไปดูธรรมชาติที่จัดสรร คือสิ่งที่มันเกิดจากธรรมชาติ ที่เขาจัดสรรขึ้นมาในโลก ใบนี้ของเรา ก็ได้ยินเสียง ลูกนกมันร้องนะ สงสัยจะหิวแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าธรรมชาติจัดสรร เสียงเขาก็ร้องเรียกเราก็ต้องมาให้อาหารเขา ถึงเวลาเขาจะต้องกิน จะรู้จักนกนี้ไหม ตามความเป็นจริงแล้วนกเขาเรียกว่านกหัวขวาน นกหัวขวานนี้ จะเป็นนกที่เป็นสัตว์อนุรักษ์ ถ้าใครนำไปเลี้ยง กักขังหรือนำไปค้าขายไม่ได้ เพราะมันผิดพรบ คุ้มครอง สัตว์ป่า นกหัวขวานนี้ ก็จะเป็นนกที่สวยงาม ตัวจะออกสีส้มๆดำขาวบางตัวก็ มีสี ฟ้าๆด้วย หัวจะเป็นงอนเหมือนขวานนั่นนะ เขาก็เรียกว่านกหัวขวานแต่ถ้าภาษาเขา ภาษาทางการเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน โตไวเหมือนกันนะเนี่ย ก็โตไว ตอนเห็นเขาครั้งแรกเล็กๆใหญ่กว่านิ้วโป้งมือนิดหน่อย จะเป็นลูกนกหัวขวานแม่ของเขา คาบมา เขาคาบหรือเกี่ยวมาก็ไม่รู้ เอามาวาง ไว้แถวหน้ากุฏิ ตัวเล็ก ก็เลยเกิดความสงสัยเขาคาบมาเขาก็ร้อง ตัวแม่เขาก็ร้อง นี่ทำไมเขาคาบมาทิ้งไว้ตรงนี้เนาะตั้ง4ตัว คาบมาตัวหนึ่งแล้วก็ร้องก็บินไป แรกๆก็ไม่รู้ว่าเป็นนกหัวขวานหรอก พอมาสังเกตดูว่าเอ๊ะ มันนกอะไรเนาะพอเห็นแม่มันบินคาบมาอีก ครบ4ตัวก็เลยสงสัยว่าโอ้เขาคงจะหนีร้อนลงมั้ง เพราะปกติแล้วนกหัวขวานนี้ เขาจะเจาะไม้นะเขาจะจับต้นไม้เจาะป๊อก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 ทำรัง เจาะเป็นรูลงไป ทำรังในต้นไม้ ก็จะทำรังในต้นไม้ เนี่ยเราจะสังเกตมันเจาะเสียงดังป๊อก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  จังหวะป่าเขาจะคมแข็ง แล้วก็เป็นสัตว์ที่กลัวมนุษย์กลัวคน แต่ตัวแม่เขาไม่รู้คิดอะไร เขาคาบลูกมาไว้ตรงหน้ากุฏิตรงหลังกุฏินี่ มันยังเล็กๆประมาณนิ้วโป้งมือเนี่ย ก็เลยคิดความสงสัยว่าอ๋อเมื่อเดือนกว่าๆก่อนนอนฟัง หลังวัดทางโน้นเขาเผาป่าล่าสัตว์ล่าพวกไก่ป่า ป่าใหญ่ฝั่งโน้นก็เหมือนกันหน้าวัดนะ ไก่ป่าก็เยอะหมาจิ้งจอกก็เยอะ เขาเผาป่าล่าสัตว์ <coughs> ตัวนี้จะเป็นตัวพี่หัวจะออกเยอะ มันก็เลยน่าจะกลัวไฟมันคาบมาหรือเปล่าเนาะหรือว่ามันจะมีพวกอะไรมากวนมัน กาก็เยอะแล้วมันกลัวกากินลูกมันหรือเปล่าเนาะ แล้วมาคิดอีกทีหนึ่งว่าหรือลูกตั้ง4ตัวมันเลี้ยงไม่ไหวหรือเปล่าเนาะมันไม่ให้เราช่วยเลี้ยงหรือเปล่าเนาะอย่างเงี้ย แต่แม่มันก็มาเฝ้าตลอด แต่ก็แปลกตรงที่ว่ามัน ทำไมต้องคาบมาหาเรา หรือมันคิดว่าคาบมาหาพระ มาอาศัยอยู่วัดมันจะปลอดภัยอย่างนี้หรือเปล่าเนาะ หรือท่านก็จะช่วยเลี้ยงหรือเปล่าเนาะอย่างนี้มันคงจะคิดอย่างนั้นนะ แล้วทีนี้เราก็ต้องได้ช่วยเลี้ยงจริงๆเลย ดีโยมก็ซื้อหมูบดมาไว้ ก็ได้ป้อนมันนี่อาทิตย์เลี้ยงมานี่ก็อาทิตย์กว่าๆแล้ว โตไว อาทิตย์กว่าๆแล้ว ตัวนี้น่าจะออกก่อนตัวใหญ่ตัวนี้ รองลงมา ก็เริ่มมีงอนแล้ว นี่น่าจะเป็นพวกตัวเล็กมัน4ตัว แม่มันก็คาบอาหารมาป้อนอยู่ แต่น่าจะลูกเยอะ เลี้ยงไม่ค่อยไหวแล้วมาอาศัยเราหรือเปล่านี่ เราก็ช่วยมัน นี่แหละเขาบอกว่าก็เหมือนเปรียบเหมือนกับธรรมะนะ แรกๆ คนที่เบื่อธรรมะแรกๆเราก็ไม่รู้วิธีการปฏิบัติเราก็ต้องอาศัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์คือผู้รู้ก่อน ให้ท่านป้อนข้อมูลให้บอกวิธีการให้ เหมือนกันนกนี่ แรกก็ให้พ่อแม่ป้อนยังจิกกินเองไม่เป็นหากินเองยังไม่เป็น ขนาดมีอาหารยังจิกกินเองไม่เป็นเราก็ต้องป้อนมัน การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันแรกๆก็ปฏิบัติเป็นก็ต้องให้ครูบาอาจารย์ท่าน คอยพาปฏิบัติ หาอาหารมาให้กินเองเป็นก็ต้องได้ป้อน แต่พอมันโตกว่านี้หน่อยเดี๋ยวมันก็จะกินเองเอาอาหารมาวางให้มันก็จะกินเองได้ คนปฏิบัติก็เหมือนกัน ผู้ปฏิบัติธรรม เอาธรรมมาให้แล้วก็ยังทำไม่เป็นไม่รู้ยังไงก็ครูบาอาจารย์ก็ต้องได้ป้อน คือพาทำ พอทำเป็นแล้ว เอาธรรมะให้ เดี๋ยวเขาก็เริ่มพิจารณาของเขาเองเป็นไปเป็นของเขานี้ ทีนี้นกพวกนี้พอมันโตขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวมันก็ กินเองเป็นระวางให้มันกินเองเป็น พอมันกินเองเป็นแล้วทีนี้ โตมาหน่อยก็หากินเองได้ เดี๋ยวมันก็จะหากินเองได้ เดี๋ยวมันก็หัดบิน แล้วก็ช่วยเหลือตนเองได้ ผู้ปฏิบัติธรรมแรกๆก็ลักษณะเหมือนกับนกอ่อนนี่แหละ หากินเองยังไม่ได้พอเอาอาหารมาให้ก็กินเองยังไม่เป็นต้องได้ป้อน เมื่อถึงเวลาแล้วเขาก็จะกินเองเป็น เรื่องธรรมชาติเขาเป็นอย่างนั้น นกนี้เขาก็มีสัญชาตญาณของเขาเหมือนกันนะ ว่าตรงไหนจะปลอดภัย เขาก็ต้องมาอาศัยที่ปลอดภัย ไก่ป่าก็เหมือนกันโดนทางนู้น ป่าข้างวัดป่าของนั้นเขาเผาเขาไล่ล่ามันมามันก็มาอาศัยหากินอยู่วัด สงัดคนหน่อยๆบ่ายๆมันก็ออกมาหากินกันมาอาศัยน้ำอยู่วัด มันก็ปลอดภัยมันก็มาอาศัย เอ้ย พอมันคาบมาแล้วก็ต้องนี่แหละได้โถ ส้วมที่มันว่างพอดีไม่ได้ใช้งานก็เอาเป็น ที่ให้มันอยู่ปลอดภัยไม่ให้สัตว์อื่นมันรังแกมันได้ แต่ต้องมาป้อนอาหารมันเช้ากับเย็น มันได้กิน แม่มันหามาให้กินบ้าง แต่พอมันได้ยินเสียงเราเดินมันร้องเลยทีเนี้ย มันหิวมันก็ต้องร้องแยกๆตื่นเช้ามาแล้วล่ะได้ยินเสียงเราเปิดประตูมาเริ่มร้องหา มันหิวมัน เรียกว่าธรรมชาติครับ เราเลี้ยงมันพอมันช่วยเหลือตัวเองได้มันบินมันออกหากินได้นะมันก็ไปหากินมันเองนะ คิดว่าคงจะไม่เกิน2 อาทิตย์นี้คงจะบินได้ อันนี้ปีกมันเริ่มมีขน นี่อาทิตย์ก็กว่าเอง7 8 9 วันเนี่ย ตัวใหญ่ก็เริ่มมีขนมีอะไรแล้ว แต่มันไม่กลัวเราแล้วมันอยู่กับเรามันชินเราแล้ว แต่แม่มันก็บินมาพอเห็นเรามันก็บินไปมันก็มาส่องดูว่าเอาอาหารเนี่ย เอาอาหารให้ลูกมันอย่างน้อยก็คิดไป สันนิษฐานเอานะว่าแม่คงจะคิดอย่างนี้ ช่วยเลี้ยงมันช่วยเลี้ยงลูกให้มันด้วย คำใหญ่ไป สัตว์สงวนนี้เป็นสัตว์อนุรักษ์เนี่ย นกตัวนี้เป็นนกอนุรักษ์นกตัวนี้นกหายากใกล้สูญพันธุ์ ใครนำไปล่าเอาไปค้าไปขายเนี่ยไม่ได้ โดนจับได้ ก็ผิดกฎหมายพรบคุ้มครอง แต่ทางที่ดีว่าจะเป็นสัตว์อะไรเราก็ไม่ไปเบียดเบียนเขาดีกว่า ไม่ว่าจะสัตว์หรือมนุษย์ เขาก็ต้องรักกลัวกลัวตายรักชีวิตของเขาเหมือนกัน เรารักชีวิตเรายังไงเขาก็รักชีวิตเขาอย่างนั้น เราไม่อยากทุกข์ยังไงเขาก็ไม่อยากทุกข์เหมือนเราเหมือนกัน เพราะสัตว์ทุกตัวเขาก็มีดวงจิตดวงวิญญาณอันเดียวกัน แต่เพียงแค่ว่าเขาเกิดมาตามกรรมตามแรงกรรมเขาก็ได้เกิดมาเป็นสัตว์ มาเป็นนกนี้ ป้อนเขาอิ่มแล้วเขาก็ไม่ร้อง ก็หยุดร้องแล้ว จนแล้วตอนเย็น 4-5 โมงเย็นเริ่มร้องอีกแล้ว แม่เขาหาอาหารมาให้ไม่ทัน มันหลายตัว ลูกเยอะ เริ่มจะอิ่มแล้ว ตัวใหญ่นี่ได้กินเยอะหน่อย ตัวนี้น่าจะออกจากไข่ก่อนเขา ตัวใหญ่ตัวไหนออกก่อนก็ตัวใหญ่กว่า กิน อ้าวอย่าเกาะแน่นเด็ ลงไปเดี๋ยวตัวใกล้ เอาละพอน่าจะอิ่มพอแล้ว เดี๋ยวแม่หนูก็จะมาหาไม้กินอีก แต่ตอนเย็นๆค่อยกินใหม่ โอ้ ช่วยชีวิตสัตว์ไว้ เขามาอาศัยเราเราก็ต้องช่วยเขา เรียกว่านกหัวขวาน สัตว์อนุรักษ์ เขาก็น่าจะอิ่มแล้วทีนี้ เดี๋ยวสักพักก็จะเอาเข้า อาศัยโถ ส้วม ฐานส้วมโถส้วม เป็นรัง ว่าเขาจะโต เพื่อความปลอดภัยของเขา วัด หรือพระ แม้แต่สัตว์เขาก็รู้ ว่าเข้ามาแล้วเขาจะปลอดภัย เขาเรียกว่าเขตของวัดนี่เป็นเขตอภัยทาน พระ ผู้ท่านที่ปฏิบัติประพฤติปฏิบัติท่านก็มีเมตตาจิต ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย เขาจะไม่เบียดเบียนสัตว์ เขารู้ที่อาศัยเขาก็จึงมา เขาจึงมาอาศัย เพื่อความปลอดภัยของเขา แต่ลูกเขาไม่รู้เรื่องหรอกแม่เขารู้เรื่องเขาคิดว่าโอ้เข้ามาตรงนี้ปลอดภัยแน่นอนว่าเอาลูกมาฝากเลี้ยงด้วย มาให้ช่วยเลี้ยงด้วย ในความคิดของเขา ว่าถ้าไม่ใช่เขตวัดไม่ใช่พระ ถ้าเป็นบุคคลอื่นเขาอาจจะ จับไปขายจับไปกินหรือเอาไปฆ่า คงไม่ปลอดภัยเป็นแน่ คิดอย่างนั้น เพราะ สัญชาตญาณของสัตว์ก็มีเหมือนกัน วันนี้ลมแรงหน่อย ปีกฟูเลย ในวันนี้พามาดูธรรมชาติ ที่เขาจัดสรรให้ แต่ไม่เข้าใจก็ไม่รู้เหมือนกันว่านกหัวขวานเขากินอะไรบ้างเขากินข้าวเป็นไหม ลองเอาข้าวมาป้อนมันอยู่เมื่อวานนี้มันก็กินอยู่นะ มันกินข้าว มันคงจะกินข้าวกินผลไม้ มันกินหนอนกินแมลงอะไรไปนี่มั้ง แต่เราก็ไม่กล้าไปจับหนอนหนอนมันมีชีวิตไม่กล้าจับมาให้กินนะเราก็ต้อง พอดีอาศัยเนื้อบดที่โยมซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้เอามาป้อนมัน แล้วก็ข้าวนะขยำ ใส่กับน้ำให้มันกินมันก็กิน ให้มันโตพอช่วยเหลือตัวเองได้บินได้เอาหากินได้ เราก็จะหมดภาระกับเขา ช่วงนี้ก็เป็นภาระช่วยแม่ของนกหัวขวานเหล่านี้ก่อน อิ่มแล้วก็มองหน้า มันเห็นเราตั้งแต่มันลืมตามันก็ไม่กลัวเรา จะจับจะอะไรมันก็ได้อะไรก็ได้แล้วก็ แถมอยากให้เราจับพอเราจับเราจะปล่อยมันก็เกาะเราไว้แน่นๆ นั่นเราก็ป้อนอาหารเรื่อยๆมันก็คงคิดว่าเราเป็นพ่อเป็นแม่มันด้วยมั้ง ละทีนี้ เอา พามาดูธรรมชาติจัดสรรก็พอแค่นี้ก่อนนะ